ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ผู้ที่มีความชื่นชอบรักในการทำการค้าทั่วประเทศนะครับ ทั้งภาคอีสานภาคใต้ ภาคเหนือนะครับ ลูกเป็ดนะครับจัดเป็นสินค้าที่เข้าถึงได้ยากนะครับสำหรับลูกเป็ดตัวเมียแท้นะครับ เพราะว่าแหล่งผลิตอยู่ที่จังหวัดสุพรรณ อยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าท่าน นำไปนั่งขายนะครับ จะ เพิ่มความน่าสนใจเป็นสินค้าที่น่าซื้อครับ คนส่วนใหญ่ติดต่อผมมานะครับ อยากได้ 10-20 ตัวนะครับ เป็นช่องทางเป็นโอกาสของท่านเลยครับ เพราะการขายแบบนี้ทำให้เกิดการขายปลีกได้ครับ 10-20 ตัวมันเกิดขึ้นได้ครับ ลูกเป็ดพันไข่เพศเมียนะครับ ถ้าท่านรับผมไปขายนะครับผมจะส่งให้ในราคา ถูกลงนะครับเพื่อให้ท่านเอาไปขายเอากำไรต่อได้นะครับ เราจะได้ส่งกันได้ตลอดนะครับ ไปลงนะครับ ไปนั่งขายนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับเบอร์โทรผมนะครับ 065-454-4772 นี่ครับ 065-454-4772 สำหรับลูกค้าปลีกนะครับตัว35 บาทนะครับ ลูกค้าที่สั่งไปขายนะครับ เลือกทำเลร่มๆนะครับใต้ร่มไม้นะครับ ถ้าใกล้ๆนะครับมีคูน้ำยิ่งดีเราสามารถ นำน้ำมาให้เป็ดกินได้นะครับ ดูตรงที่มี ต้นฉำฉา ใบหนาๆนะครับ ไม่ร้อนนะครับสามารถที่จะนั่งได้ทั้งวันนะครับ อิสระครับงานเกี่ยวกับการค้านะครับ เป็นงานอิสระไม่ได้อยู่ในรูปแบบกฎเกณฑ์ใดๆไม่ได้อยู่ ในสังคม ที่กดดันนะครับ เรา ค้าขายของเรานะครับ แบบเสรีนะครับ